ครับ ตะเกียบนั่งร้านเข้ามาที่ร้านรามอินทราเจ็ดเจ็ดครับมีประมาณ สองพัน ชุดครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับโทรหาผมได้เลยครับ นั่งร้านเม็ดยี่สิบสวยๆครับกับเม็ดเจ็ดสิบครับท่านที่สนใจโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ